สวัสดีทุกคนนะครับ นี่คือการอัปเดตล่าสุดในวันที่ 28 มกราคม ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่การปรับสมดุลฮีโร่ การปรับสมดุลครั้งนี้ปรับทั้งหมด 3 ตัวละครด้วยกัน
You never.
Cloak and Dagger มีการนำ passive พลังงานชีวิตออก พลังงานชีวิตคือแท่งไฟที่ลอยอยู่รอบตัวของแด็กเกอร์นั่นเอง เมื่อโคลกโจมตีทั่วไปจะไม่ทับซ้อนพลังงานชีวิตอีก ในสกิลที่ 1 ลบเอฟเฟกต์พลังงานชีวิตออกเช่นเดียวกัน และเพิ่มเอฟเฟกต์ลดความเร็วการเคลื่อนที่จาก 40% เป็น 80% ซึ่งเรียกได้ว่าแทบจะเดินไม่ออกกันเลยทีเดียว สกิลที่ 2 เนื่องจากไม่มีเอฟเฟกต์รักษาเพิ่มเติมของพลังงานชีวิตแล้ว ได้มีการแทนที่ด้วยเอฟเฟกต์โล่เพื่อเป็นการชดเชย ซึ่งถือว่าดีมากๆ กดสกิลเดียวได้ทั้งคิวได้ทั้งโล่ แต่มีการปรับการฟื้นฟู HP พื้นฐานลง 10 หน่วย สกิลสุดท้ายคือสกิล Ultimate ปรับให้เป้าหมายถูกดูดเข้าสู่มิติความมืดทันทีที่ใช้สกิล โดยโคลกไม่จำเป็นต้องบินไปยังตำแหน่งเป้าหมายก่อน แต่ไม่สามารถดึงเป้าหมายมายังตำแหน่งที่แด็กเกอร์ยืนอยู่ได้อีกต่อไป เรียกได้ว่าได้อย่างเสียอย่างนั่นเอง สำหรับฮักปรับ 1 สกิล คือสกิลที่ 2 เปลี่ยนเอฟเฟกต์กระแทกลอยเป็นลดความเร็วการเคลื่อนที่ 50% นาน 1.5 วินาที ปรับ damage พื้นฐานลงและเพิ่มเปอร์เซ็นต์โบนัส damage แทน ปรับ cooldown จาก 10 วินาทีทุกเลเวลเป็นสูงสุดอยู่ที่ 6 วินาที และต่ำสุดอยู่ที่ 4.8 วินาที ซึ่งจะทำให้ฮักใช้สกิลนี้ได้บ่อยขึ้น สุดท้ายคือยอนดู เริ่มด้วยสกิลที่ 2 ไม่สามารถยกเลิกและต้านทานเอฟเฟกต์ควบคุมได้อีกต่อไป ซึ่งจะทำให้ยอนดูถูกล้วงได้ง่ายขึ้น แต่หลังจากอัปเกรดสกิล Ultimate ระยะการโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีก 100 หลา 150 หลา 200 หลา และ 250 หลา เรียกได้ว่าเป็นระยะการโจมตีที่ไกลมากๆ และสุดท้ายสกิลที่ 1 ไม่สามารถทำให้ stun ได้อีกต่อไป เปลี่ยนเป็นลดความเร็วการเคลื่อนที่ลง 50% นาน 2 วินาทีแทน สำหรับการปรับอื่นๆ เริ่มจากเพิ่มการแจ้งเตือนมอนสเตอร์ที่สามารถลงทัณฑ์กำจัดได้ จะมีสัญลักษณ์บอกตรงแถบ HP ของมอนสเตอร์ทำให้เราสามารถใช้ลงทัณฑ์ได้อย่างแม่นยำขึ้น แต่มีการแจ้งเตือนแค่ buff ฟ้า buff แดง เสือเทอร์และจิตวิญญาณแห่งแบล็คแพนเทอร์เท่านั้น สำหรับมอนสเตอร์ตัวอื่นจะไม่มีการแจ้งเตือน มีการเพิ่มกรอบให้กับแถบ HP ของจิตวิญญาณแห่งแบล็คแพนเทอร์ และเพิ่มกรอบให้กับเซอร์เทอร์ด้วยเช่นเดียวกัน และมีการเพิ่มเอฟเฟกต์การสังหารต่อเนื่องจะเป็นยังไงไปดูกัน
An enemy hero has been defeated. Double KO. Victory streak. Triple KO.
จะสังเกตได้ว่าเมื่อ Triple และ Quadra
Quadra KO.
KO จะมีไฟสีฟ้าขึ้นที่เลเวลตัวละคร และถ้า Penta KO ไฟจะเปลี่ยนเป็นสีส้ม และนี่ก็เป็นการสรุปการอัปเดตครั้งล่าสุดนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้าง ถูกใจตรงไหนกันบ้างครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่นเกม แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย